สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ม่วนอีกแล้วค่ะเห็ดมีแต่ดอกงามๆขอบอกว่าบริเวณนี้เสียดายหลายที่บ่มีเวลาดูให้ละเอียดนะคะพ่อแม่พี่น้องมีแต่ดอกสวยๆเบิ่งค่ะแฟนเพิ่นก็ไปนำที่บอกว่ามาเอาแฟนไปนำนั่นล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้าก็เลยได้ไปหายามค่ำนั่นจ้ะมันก็เลยบ่มีเวลาเบิ่งค่ะพี่น้องก็ได้ซ้ำที่พาพี่น้องไปเบิ่งนี่ล่ะจ้าเชิญชมได้เลยจ้าพี่น้องจ้าม่วนแท้ๆมีแต่สวยๆจ้า
ฮัลโหล สวัสดีจ้า ดอกแรกดอกมันจับเก็บโลดจ้ะ สวยๆ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะมีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นถามเพิ่นบอกว่าคือบ่ถอนให้มันฟินๆแหน่เพิ่นว่าจั่งซี้นะมันเห็ดนี่มันบ่ควรถอนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องดีที่สุดคือตัดค่ะโคนเพิ่นจะได้เป็นเชื้อต่อไปปีหน้าจ้าพี่น้องจ๋า
งามงาม หือ The small one. พี่น้องกลับมาเอาดอกงามๆเก็บไว้มื้อก่อนนี่ แถวนี้ทิ้งไว้หลายดอกแห้งเหลือดอกเดียว ค่อยเก็บไปเบิดหรอนี่ห้อยเขาเก็บได้สองดอกแต่ว่าดอกหนึ่งบ่ได้ถ่ายโอ้ลงมานี่ได้เฉยอันที่ปิดไว้เขาเห็นอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ อันนี้เขาบ่เห็น นี่ ตั้งตัวโปรดอยู่ นี่ใครเห็นเฉยปิดไว้สองสามดอกเขาเอาไปจ่อย พี่น้องจ้ะ อุ้ย ตั้งตูดโปดเลย ดู เก็บดอกนี้แล้วก็เห็นดอกนี้อุ้ย งามคักแท้โอ้เบิ่งแหน่ความใหญ่ อุ้ย นั่นอีกดอกหนึ่ง แต่เอาดู <laughs> ตากล้อง
There it is.
อีกดอกหนึ่ง อันนี้ไปหาใส่เนาะดอกเดียวทายไปแล้วเด้อเทีย เก็บแล้วเด้อจ้า พูดนะ <laughs> ดอกเดียวทายไปแล้วเทียขอเก็บแล้วเด้อ เบิ่งค่ะ คือแม่นย้อนสิบ่เห็นมืดแล้วแม่ อุ้ยเนี่ยสวยมาก มันปลาเข้ามา เฮ้ย งามแห้ง ดู อุ้ย
I might have stepped on the bag.
โอเค นี่ค่ะ มองนี้ได้สี่ดอกมีแต่ดอกงามๆบอด ไม่มีใครมาเอา ดอกงามแห้ง พวกนี้ลงมาเขามาผู้เดียว มันลึก เก็บทั้งดอกน้อยทั้งถิ่มไว้พ่อแม่พี่น้อง ว้ายกลับมาได้เก็บอยู่ บอกงามเลยของคิดไว้ โอ้ยมันน่าเชื่อว่าสิรอด พึ่งผัวบ่ได้ <laughs> ถ้าแม่นก้าวอันเหยียบห้อยเดียวกันได้คือสิเอาปานนั้นแหละเพิ่นย้านเหยียบเห็ดเพิ่นนะ โอ้ยข่อยก็งึดหลาย นี่ค่ะ ข่อยฟ้ายังแห้งเลยพ่อแม่พี่น้องจ้ะมันมืดเหรอ แฟนเพิ่น บ่ลุกจักเทื่อ เอาขอเก็บใส่ถุงก่อนให้เพิ่นหาถุงหาแถวนี้แน่เพิ่นก็บ่หา จนเฮาย่างกลับมาเพิ่นค่อยมาหานำเพิ่นค่อยเห็นดีใจเห็นได้ดอกหนึ่ง โอ้ยแต่ละ ข่อยก็ผ่านไปบางหันนี่ใส่หันนี่ Where is it?
What? I didn't see it. I see one, but honey don't see one.
Oh. Really? You see like this? Awesome. เพิ่นตามไปข่อยอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ย คลิปนี้โอ้โหมีแต่ดอกใหญ่ๆ ถ่ายมั่งบ่ถ่ายมั่งเลยค่ะนี่ ฝ่าวแห้ง ถึงบ้านแล้วพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่งโอ้โหตรงนี้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ แฟนว่าเธอเบิ่งเบิ่งว่าแม่นฉันเหยียบถือเข็ดแล้วบ่ว่าซั่นว่า เบิ่งค่ะ เดี๋ยวจะต้องเอาออกมาใส่ตะกร้า ทำความสะอาดจ้ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะขอบคุณหลายๆที่รับชมเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้ก็ไปแบบมืดๆเสียดายแฮงเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าถ้ามีเวลานะ จะได้เดินแบบถ้าไปเห็นบริเวณนี้ตั้งแต่เช้านี้แสดงว่าเราจะได้เห็นแบบรุ่นนี้สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะอย่างหลายเลยจ้ะพี่น้องจ้าแต่ว่าเราไปสายรอบคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องพี่น้องจะเสียดายเห็ดนำเฮาเลยค่ะพี่น้องจ้าเพราะว่าถิ่มไว้โดนคักเป็นอาทิตย์ค่อยกลับไป แต่ว่าคลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปของต่อจากคลิปนี้จะเป็นมื้อเดียวกัน มันเหลืออีกน้อยนึงพี่น้องจ้ามันเหลืออีกน้อยนึงที่ใส่บ่เบิดเพราะว่าถ่ายคนละแนวเนาะก็เลยได้ใส่นำกันบ่ได้จ้ะเดี๋ยวก็จะมาให้ชม ให้พี่น้องชมอีกเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามและรับชมจ้ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ได้หลายเติบจ้ะพี่น้องจ้ามีแต่ดอกสวยๆเลยค่ะรออีกยังบ่ได้เต็มที่ แต่ถ้าเฮาบ่ถิ่มไว้โดนปานนั้นเห็ดก็อาจจะได้ดอกสวยๆและเยอะๆเลยจ้ะพี่น้องจ้าแต่ก็แบบเฮากลับไปสายน้อยนึงค่ะพี่น้อง
โอเคจ้ะพี่น้องเฮ็ดเสร็จแล้วความสะอาดอู้น่าจะได้ประมาณสัก3พาวเลยบ่เดี๋ยวชั่งเบิ่งก่อน เป็นแม่ค้าได้อยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า3พาวอีหลีจ้ะทั้งหมดนี้3พาวเนาะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องจำได้บ่คลิปที่แล้วเฮาได้ 12 พาวแล้วว่าเป็นมื้อเดียวกันนะคะแปลว่ามันเป็นช่วงเช้านะคะ พี่น้องจ้าอันนี้เป็นช่วงค่ำค่ะ มารับแฟนไปให้แฟนไปเป็นหมู่นะคะ เพื่อที่จะไปหาอีกจุดหนึ่งที่เฮาเห็นไว้แต่ผ่านจุดนี้ก่อนจ้ะก็เสียดายอยู่เนาะแต่บ่เป็นหยังค่ะ ปีหน้าเอาใหม่
วันนี้เราก็สิมาเก็บรวมกันเด้อค่ะ อันนี้ของวันนี้เลยจ้ะ เก็บเห็ดวันนี้แหละ แต่ว่า2คลิปวิดีโอ อันนี้ก็ นี่
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่เข้ามาติดตามอีกพ่อแม่พี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆที่กลับมาติดตามเนาะเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า